สวัสดีค่ะ แต่ละมื้อตุ้งก็จะมาเลาะเบิ่งหมูเนาะค่ะ เลาะเบิ่งว่าลูกหมูของเฮามีอาการป่วย มีอาการขี้ไหล อาการไอบ่เนาะค่ะ แล้วก็เบิ่งน้ำเด้อค่ะ เบิ่งน้ำ เบิ่ง เบิ่งหัวอาหาร เบิ่งนมเนาะค่ะ ถ้าคอกใดเพิ่นโตน้อยหลายเฮาก็อาจจะชงนมเสริม เพราะว่าน้ำนมแม่หมูเพิ่นบ่ดีเนาะค่ะ แล้วก็เช็คเบิ่งน้ำ ถ้าตรงนี้มันสกปรกเฮาก็ต้องบีบน้ำล้างออกเนาะค่ะ เพราะว่าพยายามบ่ให้ลูกหมูของเฮากินน้ำที่มันสกปรกค่ะ ถ้าลูกหมูกินน้ำที่สกปรก อาหารที่สกปรก ก็จะมีผลกระทบคือสิเฮ็ดให้ลูกหมูของเฮามีอาการขี้ไหลเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะ เลาะเบิ่งลูกหมู ในแต่ละมื้อเนาะค่ะ ตุ้งก็จะเลาะเบิ่งมื้อละสองสามรอบเลยค่ะ เบิ่งอาการป่วยเนาะค่ะ ลูกหมูมีอาการป่วย มีอาการเจ็บขาบ่ เฮาก็ต้องหายามาฉีดเนาะค่ะ ตัวใดมันน้อยๆแล้วเราก็ต้องฉีดยาบำรุงค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะค่ะสำหรับงานในแต่ละมื้อค่ะ นอกจากการให้อาหารหมูแล้วก็ต้องมาเลาะเบิ่งหมูนำเนาะ